สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในเกม Minecraft นะครับใน map Lucky Block
เฮ้ยใครตีวะ
นะครับ
เฮ้
วิ่งแข่งวิ่งแข่ง
Lucky Block เว้ย Lucky Block เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้
แล้วก็บอกว่า
อ่ะ
อันนั้นนะ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่มีการเสียเวลา
น้ำร้อนน้ำร้อนที่อัน
เฮ้ย เฮ้ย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 
เริ่มกันเลย ได้อะไรเนี่ย
โอ้โหมีที่ขุด
เฮ้ยกูได้ที่ขุดเร็วขุดเร็วขุดเร็ว
ว้าว
โอ้ย night vision
โอ้ย อะไรอ่ะกูตกตายอ่ะน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ night vision อ่ะมันมองไม่เห็นอ่ะ
โอ้ย ลาวาเฮ้ยฮัลโหล
ต้องขุดไหมอ่ะเฮ้ยโห
เฮ้ยกูดูกูดิดูกูได้ดิ เฮ้ยดูกูดิว้าย
เฮ้ยแต่ของ
กูตายเรื่อยๆเลย
ช่วยด้วยช่วยไม่
จริงๆเราไม่จำเป็นต้องไอ้นี่นะตีอ่ะ ถ้าอยากเหลี่ยมอ่ะ โห เพื่อนเพื่อนผม
โอ้โหแม่ได้ bedrock พ่อ
ช่วยด้วย
เพื่อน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 ผมเพื่อนเอ้ยโอ้โห
เจ
อะไรวะเนี่ย
เจช่วยกูด้วย
โอ้ยอะไร
กติกาคือต้องขุดทุกอันนะห้ามเว้นนะ
อะไรเดี๋ยวกูตกตายเฉยเลย
เจ
ห้ามเว้นนะ
ใครมีที่ขุดเจ
ห้ามเว้นนะ
ใครมีที่ขุดมาช่วยหน่อย
อุ้ย
ไม่มี
เฮ้ยโอ้โห
ที่ขุดก็ช่วยอะไรกูไม่ได้ bedrock นี่
เอ้ยทำไมเกมมันยุ่งยากขนาดนี้ครับเนี่ยโอ้โหแล้วทางมันไกล
กูตายอีกแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆเล่นอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติกติกาคือต้องทุบบล็อกทุกอันนะครับเพื่อ แรนดอมโชคนะครับว่าใครจะโชคดีโชคร้าย โหแล้วดูตายเพราะ
ฮ่า
เฮ้ยได้ค้างคาวค้างคาวค้างคาวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮโรบาย
แกไม่รอดแน่
เฮ้ยตอมมี่ โอ้โห ว่าจะวิ่งหลบแล้วหน่อย
โอ้ผมมึนมึนโอ้
แล้วดูของนี้ได้อุ้ยเฮ้ยแอปเปิลทองแอปเปิลทอง ไหวฟิวอย่างนี้ตอนนี้อะไร จะเจ๊ง
เหนื่อยแรง ใช่ไหม ไอ้เหี้ย
โอ้โห เออ
เออเทสเทส
อ่ะ ล่วงไปต่อหน้าต่อตา ล่วงไปแล้วอันล่วงตามไปด้วย
เฮ้ย
ล่วงไปต่อหน้าต่อตาล่วงตามไปด้วย
แล้วกูโดดช่องเดิมอะไรเนี่ย
ล่วงไปต่อหน้าต่อตา
เหนื่อยปัญญาล้านนี่กูยืนต่างล่อลิ้น
เฮ้ยเกือบ เออเป็นเกมใคร เจอแล้วมากครับพี่
หมอเสียเงินย้อนอะไร เฮ้ย อีกแต่รอเลยขอโดนกัน
เดี๋ยวเจผมสุดยอดมาก
เหลือเลยเหลือของ
เฮ้ย
ได้บัฟ
เพื่อนผมไปไกลแล้วครับ
กูได้แต่บัฟเนี่ย
ผมยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
กูไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
เพื่อนไปไกลแล้วยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
กูมาไกลแล้วเจ
อ้าวอะไรเนี่ยอ้าวอะไรเนี่ยอะไรอะไร
กูหนีมาแล้วเพื่อน
ใคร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 ในดากอน
ไอ้เหี้ย
หมอใครด้วยแล้วก็เนาะ
ไม่ได้
เวลาพิษกันเลย
เฮ้ยต้นไม้
อ่าไปเลยนะ
ของดีของดีอันนี้ได้อยู่ได้อยู่
ไปแล้วนะจ๊ะ
มีต้นไม้ด้วยเหรอ
เออกูขุดเลยกูไม่สน
ไปแล้วนะ ไปละ
โหโอ้ย
เอ้ยเอ้า
ฮะ
เอา
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ย
ไปไหนอ่ะ
โอ้แล้วไอ้มอสมีดูมันดี
เฮ้ยมอนมีดาบอ่ะ
ดูมันมีดีโอ้ใครจะเล่นกับมันนะ
ไอมอนมีดาบอ่ะอะไรอ่ะ
โกงอ่ะเฮ้ยโอ้
ไม่มันเป็นบล็อกที่มันเป็นบล็อกที่เราขุดอ่ะ
เออใช่เราได้ของ
แป๊บนึงนะ
อ้าวตีไม่ได้เอาตีไม่ได้
ครับอะไรได้บ้างอ่ะ เฮ้ยโอ้โหทำไมไม่ครับไปแจ็ควะ
ไม่มันมีเวลาวิ่งเน็ตหมดไปตี
เฮ้ยอย่าตีกูขอร้องขอร้องขอโทษขอโทษ
แต่วันนี้นะผมจะแอบนะครับแอบให้เพื่อนตีกันก่อนข้างก่อนนะครับแล้ว
อย่าเพิ่งตีกูอย่าเพิ่งตีกู อย่าเพิ่งตีกูอย่าเพิ่งตีกูขอร้องขอร้อง
เฮ้ยเราไม่มีความปราณีใน ผมก็ไม่ผม
เพื่อนแบบนี้เพื่อนไม่เคยมีทำไมเนี่ย
เฮ้ย โห
แล้วคือมันไปถึงคนแรกเลย
เลือดเลือดหายเป็นแถบเลยครับจังหวะนี้โห
เฮ้ยตายแล้วกลับมาขุดต่อ
อ้าว
เฮ้ย
กูตาย
อุ้ยโห เดี๋ยวกูจะได้
มีดาบ
เว้อ
ผมมีดาบ
เอ้าไอเจชนะเอ้าไอเจชนะเอ้าไอเจชนะเหรอ
ไม่มอสชนะ
โอ
มอส้ตีตาย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ก็มอสมีดาบอ่ะ
ไม่ กูสาเอาดาบเด็กธรรมดานะไม่ใช่ดาบชั้นเม็ดอะ
ผมมีช้ำเน็ตด้วยเหรอ
ชั้นเม็ดก็มีชั้นเม็ดสองอะ
โอ้ยโกงจัด
เฮ้ยเรายังเล่นไม่สุดเว้ยเรายังมีโอกาสกลับไป
เฮ้ยมันโดดรัวๆได้นะแป๊บนึงนะต้องกด
ไม่สุด
ได้อยู่
มันเล่นได้5 คนไม่แบบนี้
เฮ้ยมีวัวเห็ดด้วย
อืม
วัวเห็ดของใคร
ของกูเองอะ
หุย จังหวะนี้เรา ของฟ้าผ่าเอ่ย ผมขอจัดของสักครู่ สปีดมา
โอ้ยพี่เคกูจะหลุด
ใจตัวเองใจ ตัวเอง
เฮ้ยวินเดอร์
เฮ้ย Wither ใครได้อะใครมันได้ Wither ไอ้เจ ดูมันได้ดิดูเจมันได้
ต้องขุดบล็อกต้องขุดบล็อกต้องขุดบล็อกสมาธิสมาธิ
สมาธิสมาธิไอ้จี จีจี
แหกปากดังเกิน
เฮ้ยอะไรเจ๊
เฮ้ยเราวินเดอร์อยู่แถวกูอ่ะ
มึงโดดตายไหม
กู จะเดินไปทำไมอ่ะ วินเดอร์อยู่แถวเราอ่ะเราจะเดินไปทำไม
กูจะหลุด เออดูดิมันลอยเล่นเลยอะเจ
โอ้ย อะไรเนี่ย
ไอ้โยนถลังไอ้โยน
ต้อง
ไอ้
ถลังอะ
ดวงขนาดนี้ต้องไปซื้อหวยแล้ว
กูไปแล้วกูเอ้ยดู Wither มันระเบิดใส่กูดิช่วยกูด้วย
โหแล้วตาคือกลับมาเกิดตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับเนี่ย
โอ้
เอ้ย
มีใครสนใจ
ใครได้เราอะ
เอาดาบเชมเม็ด3ไหมครับ
อุ้ยอ๋อ
มีการขายประกัน
Wither เฮ้ย creeper อยู่อ๋อ กูตาย คุณพ่อคุณแม่มึง
โหแล้ว Wither อยู่แถวเนี้ยโอ้ยมันลอยเล่นแล้วทางเดินกูหายอ่ะ <laughs> ขออนุญาตข้ามนะครับ
ใครเป็นคุณทางกันวะ
<laughs> ขออนุญาตข้ามแถวอื่นสักครู่
ไอ้มึงมี command block ไอ้เหี้ย
อุ้ยไอได้ command block
command block
เพื่อนผมได้ command block นะครับอุ้ยเฮ้ยผม
แต่ใช้ไม่ได้ต้องใช้ครีเอทีฟ
รู้
โอ้โห Wither อีกแล้ว
Wither อยู่ไหนอ่ะ ผมสุ่มมาจะจบแล้วนะครับเหลืออีก2บล็อกสุดท้ายอะไรอ่ะ over game over game คืออะไร
เอ้ยอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่ง กด
over game คืออะไร
ตีกัน
อย่าเพิ่ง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 
กดดิ
over game คืออะไร
กดดิ
กดอะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดไม่มีอะไรเลย
กดอะไร เฮ้ยนี่ครับผมถึงเส้นชัยเส้นชัยเป็นคนเฮ้ยไม่ใช่คนแรกดิ
โอ้โหไอ้เอ้ย
คนที่สองเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
คนที่สองอ๋อมามันจะให้ตีกัน
ยังครับของครับของได้ครับของได้
กูจะครับอะไรกูไม่มีไม้เลย
แป๊บนึง
ให้กูครับพี่กูไปยัง
โอ้ยกูเปิดกล่องไม่ได้
ขอกัน
เนื้อซอมบี้เหล็กไม่มีแล้วละ โหไม่มีอะไรเลย
เหมือนไม่เห็นนะไม่เห็น ไม่เห็นนะ
มันให้ตีกันได้ยังอ่ะ
ขอเวลานอกขอ
ไม่รู้
วางบล็อกได้ปะเฮ้ยวางได้วางได้
เวลานอก ขอเวลานอกยิง
เฮ้ยใครตีกูไอ้เหี้ยมอส
แรงว่ะ
มึงดูไอ้มอสดิมันขวานช้ำเนี่ยแต่กูบ้องเลย
โห พี่ก็ดุเกิน พี่ก็ดุเกิน
เอ้ยพี่ชายใจเย็นพี่ชายพี่ชายอ้าวกูตาย
พี่ชายพี่ชายพี่ชาย โดน
อ้าว เออ
โอ้ตุ้ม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  มาผมระเบิดเพื่อนได้2คนเลย ชนะครับจังหวะนี้ใช่ไหมใช่ไหมเหลือใครเหลือใครไม่เห็นป้ายชื่อแล้วนะครับจังหวะนี้
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วผมต้องทำไงต่อ
มีอะไร
ติดอยู่นะ
สำหรับวันนี้นะครับพวกเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีนะครับ ถ้าผู้สั่งงานอีกขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
กลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน